กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องทุกท่านเนี่ยยินดีต้อนรับสู่ช่องทุกเกมก็อยู่ผมเนี่ย โปเกมอนมาแล้วจ้างานดีมีคุณภาพเนี่ยก่อนไปเล่นเกมใครมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยแนะนำร้านไปท็อปอัพเนี่ยเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้องโอท็อปอัพมีทุกเกมให้ท่านเลือกเติมเนี่ยไม่ว่าเป็นเกมอะไรโซไทยใหญ่ มีหมดทุกเกมนะมาดูได้ที่ร้านเรานะ ว่ามีเกมอะไรบ้างก็ www.otopup.com นะเพจก็ otop up นะแล้วก็อีกหลายๆเกมเยอะแยะว่าจะเป็น Wuthering Waves นะ Black Clover ตู้ใหม่มา Wuthering Waves ตู้ใหม่ก็มานะแพ็คต่างๆของ Solo Leveling นะอีกหลายๆเกมเยอะแยะมากมายนะ แล้วก็ Ragnarok Rebirth นะ ROR ก็มีหมดนะครับผมทักมาที่เพจได้เลยครับจะมีแอดมินบริการนะยิ่งเติมยิ่งถูกนะรับเติมทุกแพ็คเลยนะครับผมเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้องโอท็อปแอปนะ เนี่ยตั้งภาษานะดูตรงนี้นะกดฟันเฟือง กดตรงนี้ภาษาที่แปลคือตรงนี้อังกฤษนะตัวสั้นๆ2ตัวนี้นะครับ มันก็จะเป็นอังกฤษนะผมประมาณนี้ นี่ตามนี้เลยนะ ไป น่ารักครับเวอร์ชันนี้ไม่ต้องห่วง ขายที่สุดนะ แต่มันจะเป็นการแบบจัดทีมต่อสู้ตัวเดียวนะผม เดียวๆแบบ monster เดียวๆกันเนี่ยแต่ว่าภาพสวยมาก เอ้า ผมเลือกผู้ชาย ไม่กลายเป็นผู้หญิงวะ ไม่เป็นไรครับผมบรรยากาศเกมประมาณนี้นะฮะ เห็นไหมภาพสวยมากนะ เวอร์ชันนี้ใครไม่เคยต้องลองนะ มุ้งมิ้งมากแล้วก็ดีที่สุดแล้วอ่ะนะฮะ ในบรรดา โปเกมอนเดียวๆนะ ก็มาเลือกโปเกมอนก่อนนะ มีโค้ดแจก9โค้ดตึงๆเลยนะผมเดี๋ยว จัดให้ เอาใครดีที่มันน่ารักน่ารักหน่อยวะ แบ๊วแบ๊ว เอาไปเลยแบบเขียวขจีนะผม เห็นแล้วมีซองจดหมายข้างบนกระดิกกระดิกอยู่นะ เอ๊ะน่ารักด้วยเป็นไง ภาพสวยที่สุดแล้วนะเวอร์ชันนี้ นี่ skill แรกไม่มีอะไรครับ หนอนชาเขียวเจอกับ กระบองเพชร นี่สลัดเข้าไปนะครับผม แค่นี้ชนะแล้วนะผม อาจจะเป็นการท้าดวลกันเดี่ยวๆนะแล้วก็มี monster วิ่งตามนะ เดี๋ยวมันมีเปิดกระชาเยอะเลยแหละ ถ้าเล่นถึงนะ ก็ใส่โค้ดนะผมแล้วก็ เดี๋ยวผมลองดูว่าโค้ดมันมีอะไรบ้าง แล้วพอเปิดระบบเปิดกระชาก็จัดเลยนะ เดี๋ยวให้น้องเขาคุยกับด็อกเตอร์ให้เสร็จก่อน ท่าวิ่ง นี่ ไปแล้วผม ท้าดวลทั่วราชอาณาจักรนะใครได้ตัวดีไปก็โอแจ่มเลยนะ นี่ให้กด auto นะครับผม จะวิ่งของมันเอง หาสัตว์เนาะ เนี่ยเห็นไหมมีบอลเนี่ยจับสัตว์ เรียบร้อยก็ได้น้องเข้ามาเป็นพวงนะ ก็จะตัวไม่เก่งหรอกครับจับสัตว์มันก็มีหลายรูปแบบเนาะ พื้นที่นี้พื้นที่นั้นอะไรเงี้ยนะครับ ก็ดูแผนที่เอาด้วยแล้วกันเนาะ ก็ไม่มีภาษาไทยนะครับผมแต่ว่าได้ภาษาอังกฤษก็หรูแล้วนะเนาะ เราก็ยังพอเข้าใจครับ ก็เฉพาะสำหรับคนชอบโปเกมอนนะ เลยนะภาพสวยๆแบบนี้ ตะกี้บัฟ แซ่วิญญาณ37เนี่ย ไปเลยครับดอกเดียว ไปบัฟรถอะไรไม่รู้ตะกี้เนี่ยโดนไปเยอะกว่าเดิมนี่นินจานะผม แต่ store นอกเติมยากนะ ถ้า store ไทยเติมได้เลยนะเนี่ย ไม่รู้ไทยหรือเปล่านะผมก็ลืมดูนะเนี่ยผมก็มา โหลด APK อย่างเดียวนะ ถ้าเป็นไทยก็เติมเอาเนาะ เก่งด้วยนินจาเท่ด้วย แล้วเมนูเปิดขึ้นมาแล้วนะ Bicycle นะ จักรยานแถม เฮ้ยมีเคโลเว้ย <laughs> ใช่เคโลเติมเปล่าเนี่ย เดี๋ยวมันมี auto ครับลุยได้เลยนะ ผมลองใช้อันนี้ดิ โอ้โหอันนี้มันก็ไม่ได้แรงนะ ต้อง buff skill 2ก่อนเนี่ยแล้วก็ค่อยตบนะ มันจะแรง เฮีย หนอนน้อย จะมาสู้หนอนใหญ่ได้ไงวะ เนี่ยบรรยากาศสวยนะทุกคน ใครไม่เคยลองต้องมาลองนะเวอร์ชันนี้สุดๆแล้วนะ เฮ้ยมาแล้วหนูเดี๋ยวผมใช้นี่ buff ก่อนนะ โอ้โหหนูตีโคตรแรง ก็แซ่ ไปเยี่ยงโดนไป32นะเบิ้ล2เท่า โอ้โห ไปครับ เลเวลขึ้นแล้วเนี่ยความสามารถก็จะเพิ่มขึ้นตาม เดี๋ยวมันมีอัพตรงอัพตัวเนี่ยเดี๋ยวดูที่มันเลิกสอนยัง ยังครับยัง auto ได้ยังสบายเลย auto ได้นะฮะ จะให้ดีก็เล่นมือดีกว่านะครับ เผื่อ auto เราพลาด โอเคได้ของมาเรียบร้อยเลเวลขึ้นนะฮะ ตัวที่เอาไปใส่ด้วยก็เลเวลขึ้นด้วยนะ เจอแล้วแกงไวไลท์ แกงปล่อยงูมานะผม ถ้าเล่นมือจะดีเพราะว่าเราสามารถใช้ skill 2ได้ auto แม่งต่อยรัวๆเลย อุ้ย แสดงว่าเราต้องใช้ทีม2แล้วเนี่ย ตัวนี้เราจะตาย มาแล้วครับนกที่เราไปจับมาครับที่เข้าไปเนี่ย ไม่รู้มันใส่ได้กี่ตัวนะแต่ว่ามันสลับกันถ้าตายแล้วนะอีกตัวหนึ่งก็โผล่ขึ้นมาช่วย ว่าเวลาใส่กันเดียวๆนะ ภาพน่ารักแบบนี้เลย เนี่ยฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันด้วยนะครับผมแล้วก็ ไม่พลาดเกมใหม่ๆเรื่อยๆก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับผม มันก็จะไปแจ้งเตือนท่านว่าเอ้ยมีเกมมาแล้ว ท่านจะได้ไม่ช้ากว่าเขานะครับผมเนาะ หรือมาดูได้ที่ stream ก็ได้นะผมเนาะ เฮ้ยจดหมายมันว่างเปล่า อ๋อผมเคลมไปแล้ว เอามาดูครับผมใส่โค้ด ตรงไหนวะ เซตนี้หรือเปล่า ชิปหายใส่โค้ดตรงไหนล่ะเนี่ย เหม็นมีที่ใส่โค้ดเลยครับผม <laughs> เออเว้ย ระบบยังไม่เปิดหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวดูที่ผมพลาดอะไรไปหรือเปล่า U Title หางาน เข้าอีกแล้วนะฮะ <laughs> ไม่รู้ใส่ตรงไหนนะแม่งไม่เห็นว่ะ เมนูหรือเปล่า ผมว่ายังไม่เปิดแน่ๆเลยครับ ก็หาที่ใส่เอาแล้วกันนะโอ้โหตายห้าแล้วนะ น่าจะยังไม่เปิดนะครับผม น่าจะต้องใส่ข้างนอกด้วยแหละดูทรงนะ ก็ออโต้ไปเรื่อยๆ ลำบากที่ใส่โค้ดเลยนะงานนี้ <laughs> ผมว่าต้องใส่ข้างนอกแน่ๆฮะ จริง ตรง Diamond Supply หรือเปล่า นี่ครับแผนที่นะประมาณนี้ สามารถวาร์ปไปได้ครับตามคลิปเลยนะเดี๋ยวผมดูก่อน ใส่ตรงนี้หรือเปล่าวะ ตรงที่ซื้อเพชรเนี่ย เดี๋ยวให้เลิกคุยก่อน นะส่ง quest เรียบร้อยไม่ต้องวิ่งอุ้ย หยุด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  แม่งไม่หยุดจะไปอย่างเดียวเลย มี side quest ด้วยนะครับผม เมื่อไหร่มันจะหยุดวิ่งวะ จะหาที่ใส่โค้ด เดี๋ยวผมหาจะให้แป๊บหนึ่ง ผมก็เคยจำได้อยู่นะแป๊บๆ ตรงที่เติมเงินหรือเปล่าวะ ยังไม่เปิด ชัวร์ ถ้าเปิดแล้วมัน จะขึ้นคำว่า วาแฟร์นะฮะเป็นถุงเงิน ใกล้ๆรูปจรวด <coughs> ยังไม่เปิดนะถ้าเปิดมันจะขึ้นคำว่าวาแฟร์ และใส่โค้ดได้ ใกล้ๆรูปจรวดนะครับผมประมาณนั้น ยังไม่เปิดง่ายครับ ก็ gameplay ประมาณนี้เลยครับผม auto ไป ประมาณนี้ครับก็เป็นเวอร์ชั่นที่ภาพสวยนะไม่ควรพลาดแล้วก็ ใส่โค้ดตรงที่คำว่าวาแฟร์นะถุงเงินนะ ประมาณนั้นเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับผม